กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Dead by daylight กันอีกแล้วนะครับผมก็โอเควันนี้จะมาเล่นเป็นทางฝั่งของฆาตกรนะครับผมอย่างไมเคิลเมเยอร์หรือว่า The Sep นั่นเองนะครับจะมาเล่นเป็นสายที่แบบกระทืบไม้ไวที่สุดในโลกนะครับผมก็กระทืบไม้ไว 40% นะครับผมก็โอเค perk แรกก็คือเป็น perk พละกำลังอำมหิตนะครับก็กระทืบไม้ไวขึ้น 20% นะครับผม perk ที่2ก็คือ perk เครื่องติดนะครับ ก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตปั่นไฟ1เครื่องก็เราจะได้รับความเร็วมา 4% นะครับก็5เครื่องก็เป็น 20% นะครับรวมกันเป็น 40% นะครับผมก็ไวมากผมบอกเลยโอเคเดี๋ยวตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่ามันจะเป็นการเสียเวลานะครับผม ไปโอเคครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด่านทุ่งเน่า ทุ่งเหม็นเน่าฟาร์มโควิด โอเคลืมอธิบาย add-on นะครับเมื่อกี้ add-on ก็คือ add-on ที่ผมเอามาก็คือแบบ ดูดไวนั่นแหละครับดูดไวทั้ง2อันเลย โอเคเรามาเดินตามหาคนกันก่อนดีกว่า ด่านนี้มันยากก็สูงด้วยเอ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอเคโอ้โหปิงเกิน ช่างมันไอ้เหี้ยให้มันปิงไปเลย โอเค เราจะดูดไว้99นะครับผม ดูดิไวไหม เอ้าโอ้โหจะดูด99ไอ้เหี้ยปิงแดงไปเสือก โอเค เก็บไป1คนนะครับผม ผมจะดูด99แล้วก็ไล่ตีธรรมดาเนี่ย เน็ตปิงเกินดูดิ ไม่รู้เป็นอะไรเน็ตทู เดี๋ยวนี้แม่งเล่นไม่ค่อยได้หรอก แม่งปิงไอ้เหี้ย โอเคไปตามล่าหาคนกันก่อนดีกว่านะครับผมเครื่องล็อกเรายังไม่ปลดเลยได้แขวนไป1 step แล้วนะครับ ก็ผมก็เอาโมลิมาด้วยนะจ๊ะน้องๆหนูๆเอ้ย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  มีคนปั่นไหมน้อ ทืบไปก่อน มันมีคนปั่นนะจ๊ะตรงนี้ แต่ผมก็งงว่ามันไปไหนของมันวะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะ นั่นไงโอ้โหขั้น3จะหมดปะ โอเคอยู่ไหนวะเอ้า อยู่ไหนของอ๋อดูดิดูดไม่ติดอะไรวะเนี่ย เน็ตปิงเกินอะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวทื่อไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ 24% แล้วนะครับผม ก็99แล้วนะครับ ไม่กระโดดล่ะ โอเค ก็ไมเคิลขั้น3เอ้า โอเคโอ้โหเน็ตปิงเกินดูดิอะไรวะเนี่ย ข้ามหน้าต่างก็ไวขึ้นมา 19% นะครับผม โอ้เราจะเล่นได้ไหมนะครับจาน ได้อยู่มั้ง เน็ตปิงแบบนี้ก็ได้แขวนไป2คนนะไอ้เหี้ยเน็ตทรู กูเลยอย่างชอบเน็ตทรูเลยวะ เฮ้ยอะไรของทรูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย จะเล่นแต่ละทีมันก็มาเสือกปิงอีก รอหาคนไปก่อนหาไม่เจอก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะจับนะจับ มีแทงหลังก็มันก็ไม่ได้ใช้หรอกอีหนู ไปไหนวะ น่าจะอยู่ห้อง V 1คนนะผมว่า เอ้า ทำไมยังโดนแขวนอยู่ลูก อะไรวะน่ะ กูงงไปหมดแล้วว่ะกับเน็ตทูเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยหายปิงแล้วเว้ย ให้กูแบบอัดคลิปก่อน มันมีคนวะ อย่าลืมนะครับเราพกโมลิมาด้วยตอนนี้เราทืบเอ้ยเหมือนผมเห็นวะใช่ปะ หรือกูตาฝาดวะตาฝาด เราพกโมลิเขียวมาด้วยนะครับผมก็ ไปไล่ซ้ำได้ก็ ซ้ำได้ก็ดี โอเคหาคนไปก่อนเอ้าโอ้โหมันจะปิงทำ โอ้ยกูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย ข่วยเอ้ยเน็ตทูแม่งผู้บริหารแม่งเหี้ยเกินได้มา 8% นะครับผม ก็เป็น 28% นะครับ โอเคไล่ไปก่อนไล่พวกนั่นมันไปอยู่ไหนกันวะ นี่ไง เจอละ กระโดดข้ามหน้าต่างไป1 step อ๋อตอนนี้เราดูดแล้วนี่หว่า ดูดิ ข้ามหน้าต่าง 23% อะ ไวเกินอะ ตีธรรมดาเลยตัวเนี้ย ตีธรรมดาไปเลย เดินไปอ๋อ สตีฟเหรอหรือว่าใครหรือว่าดาไว้อ๋อน้องเจคนี่หว่าอ๋อ ได้ดิ ได้ดิ ทะลึ่งเหรอกูดูดไวนะ มาวิ่งบนมาวิ่งบนในสัตว์ วิ่งวนในสัตว์อลเวงเหรอ แขวนห้องวีไปตอนนี้ก็มาเป็น 4 32นะครับผมก็ 12% โอเคก็เป็น 32% แล้วนะครับ ทืบไม้ไว 32% คิดดูดิ มันไม่วางไม้นะ เห็นวิ่งมาทางนี้เมื่อกี้น่ะเดี๋ยวทืบเครื่องให้ดู ดูดิไวปะ ไวเกิน เอาไปฮิวกันจนเสร็จเลยวะ เดี๋ยวผมไปไล่ดูก่อน เหลือ2เครื่องแล้วนะจ๊บ เฮ้ย ใครมันไปช่วยวะ ขึ้นมาให้พี่เสียบเสียบเสียบซะดีๆ เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เอ้า แล้วเน็ต ดูเน็ต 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 โอ้ what the fuck ไปก่อนไป เอ้า กดโมลิไม่ขึ้นอีก ไป ไอ้เหี้ย สมมุติว่ามึงเป็นแบบผู้บริหารเน็ตทูแล้วกัน ไป เสียบไส้ไปก่อน เออ ทิ้งไป โอ้ เน็ตทูไอ้เหี้ย กูชอบจริงๆเลยว่ะเน็ตทูเนี่ย โอ้ย จะเสร็จ อ้าว อะไร อะไร ทืบไปก่อน โอ้ ตอนกูไม่ทำเหี้ยอะไรเน็ตมันก็ไม่ปิง เห็นละ มีการวิ่งฉีกว่ะ ฉีกมันฉีกกระดาษว่ะ ฉีกมันฉีกกระดาษเลยตัวเนี้ย ตามไป ตามรอยเลือดไป รอยเท้าไป กระโดด ไม่กระโดดว่ะ โอเค โอเค น้องชาย ดูทืบไม้นะ 32% ดูดิ ไวจ้าด โอเค เป็น 36 นะครับ ผมก็ เยี่ยม เราเอามาแขวนไป1สเต็ป โอเค เหลือแค่3เครื่องนะครับ ตอนนี้ ก็มาไล่ไปก่อน โอเค เครื่องนี้เงียบ เฮ้ย เครื่องนี้ใกล้เสร็จว่ะ เกิน ใครมันมาปั่นวะ ทืบไปดิ ไอหาแล้วใครมันมาปั่นวะ เอ้า ดูข้ามหน้าต่างดิ ข้ามหน้าต่างเป็น 31% นะครับผม ใครมันมาปั่นวะ ระยะก็สูงเกิน มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ย เจอท่อ ผมว่ามันอยู่ในเมสเทพนี่แหละ เมสเทพ โอเค เดินหาไปเรื่อยๆ เครื่องนี้ผมปล่อยไม่ได้แล้วจริงๆว่ะ เครื่องมันคลุมง่ายอยู่นะครับ คลุมโซนง่ายอยู่ ผมปล่อยไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้ย เน็ต ไอ้เหี้ยมึงให้กูเล่นสักเดียวเฮ้ย เออมึงให้กูเล่นสักเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ย ตอนกูเล่นมึงไม่เป็นไอ้เหี้ยพอกูอัดคลิปว่าเสือกจะมาเป็น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยน้อง เนียนเกิน ดูดไปสองคนพร้อมๆกัน โอเค ไปไหนวะ เอาตัวนี้เลยนะ ไล่ล่าเปิดโหมดไล่ล่า อ๋อสปินเหรอ สปินเหี้ยอะไรสัตว์มันปิง สปริงไอ้สัตว์ 36% ไปดิ ดูดิ เอ้าโอ้โห กูว่าละอะไร หลอนอะไรมึงหลอนอะไร ใครมันมากระโดดตรงนี้ โอเค กูงงว่ะไอ้เหี้ยเน็ตปิงดูดิ ปิงน้ำเค็มหรือปิงน้ำจืดไม่รู้แหละ ไอ้ห่าแต่แม่งปิงอะ เอามาแขวนดิ เน็ตเป็นปิงเลยเหี้ย ตายไปหนึ่ง แขวนก็ไม่ค่อยจะเสร็จอยู่ มาดิเอ้าจะช่วยเหรอ เดี๋ยวกูปักเลยมาดิ กูเห็นแล้วนะแต่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวก่อนให้มันไปใช้ชีวิต ให้มันไปใช้ชีวิตก่อน โอเคมันมาแถวนี้เหรอ มันอยู่แถวนี้แหละตัวนั่นน่ะ นั่นหรือเปล่าโอเคเจอ แล้วนะจ๊ะ เอ้าเอ้ายังจะเนียน ยังจะเนียนอีก โอเค เก็บ4 e-sport เราจะ 36% ดูดิไวปะไวเกิน บอกเลยว่าโคตรไวอะ ไปพาไปแขวนกัน เล่นทั้งปิงไอ้เหี้ยกูก็ยังเล่นได้คิดดูดิ ความโหดมันก็โหดจริงกู มันไม่ธรรมดามาปิดหลุมโอ้ดูดิกูอัดคลิปไอ้เหี้ยจบคลิปแม่งมันไม่เสือกปิงอ่ะควยเออ โอ้ทู <laughs> โอเค โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทืบไม้ไวข้ามหน้าต่างไวนั่นแหละไวที่สุดในโลกละ ก็มาดูกัน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ